สวัสดีจ้า เดี๋ยวเราจะพาไปชมคอกควายกัน อ้าว ชายปูน ชายปูนมายืนอยู่ริมบ่อได้ไง อ้าว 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 เดี๋ยวตก เดี๋ยวตกบ่อ ไปดูควายดิ หนุนควายมองหน้าแม่แก มันเห็นแม่เลย มันชอบมองหน้าทุกทีเลย มาแล้ว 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 คนเลี้ยงควายมาแล้ว แต่จะพาควายไปไหนอะ กินหญ้า แล้วก็กินยอดมะม่วงพ่อไปด้วยนะ โอ้โห ดูนี่ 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 ควายสองโต
ไป ไป ไป
น้องปูนอย่าไปใกล้มันลูก อย่าไปใกล้มัน เดี๋ยวมันดีดเอา เดี๋ยวหมาโดนดีดคอยดูนะ ดูหมาโดนดีดนะ ไปแล้ว ไปแล้ว มันกิน
ไปแล้ว ไปแล้ว
หมามันจะไปเห่ามันนะ ดูดิ
ไปแล้ว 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 ไปแล้ว
หืม
ไปแล้ว
ปูนมาดูควายเหรอ ไปไหนอะ จะไปไหน จะไปไหน หืม หมามันเห่าอะไรอะ หมาเห่าควายเหรอ บรรยากาศลมเย็นๆ หมาเห่าควาย ครับ เดี๋ยวจะไปดูหน่อไม้ตากัน หน่อไม้ตายังไม่ออกเลยอะ หืม หน่อไม้ตาออกหรือยัง น้องปูมาดูหน่อไม้ตาเหรอ มันยังไม่มีเลยลูก ปะ ไป กลับ มันยังไม่มีหน่อไม้เลย ไปเดินไปหาพ่อเปาไปลูกปะ ไปดิ หัน ไป ไป เดินดีๆ รองเท้าก็ไม่ใส่น่ะ ไปเลย ไปเลย อันนี้ชมสวนตา สวนตาก็จะมีมะม่วง มะละกอ มีอะไรอีก ขนุน ขนุน ใบชะพลู เหี่ยวเหี่ยว ควาย เดี๋ยวจะพาไปดูมะละกอยักษ์ มะละกอยักษ์ตาวิกปลูกไว้ ลูกใหญ่โตมโหฬาร กินได้สามบ้าน นี่ โอ้โห ใหญ่ไม่เล่า ใหญ่ไม่เล่า แต่ว่ามันยังไม่สุกนะ โอ้โห เป็นพวง โอ้โห ใหญ่มากอะ ดูดิ ใหญ่มากเลยแต่ละลูก สุดยอด สวนตา อย่าเหยียบต้นไม้ตานะ เราจะมาดูเด็กเลี้ยงควายกัน นี่คือเด็กเลี้ยงควาย หน้าตาคุ้นๆ เอา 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 หมาชนเอา
จะมาก็มา
ไปหาพ่อเปาลูก เดี๋ยวควายดีดเอา บ๊ายบายก่อนน้องปูน บ๊ายบาย